คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการปลดล็อก vivo วาย สิบเอ็ด เนาะ วาย สิบเอ็ด หรือว่า vivo หนึ่งเก้าศูนย์หก เนาะด้วยแบบแบบฟรีแบบแฟลชแฟลชไฟล์เนาะ ให้ท่านผู้ชมโหลดไฟล์มาก่อนเนาะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ เข้ามาในนี่ก็มันมี driver แต่ส่วน driver เนี่ยของเรานี่เราติดตั้งแล้วเพราะว่าเราจิ้ม test point เนาะ นี่นี่ มันโชว์พอร์ตเก้าศูนย์ศูนย์แปดก็คือโอเคแล้วถ้าว่าไผยังบ่ทันโชว์จิ้ม test point แล้วมันบ่ขึ้น ก็ให้ติดตั้ง driver ลงไป ติดตั้ง driver ลงไปเนาะ แต่ส่วนของเรานี่เรามีแล้วก็มีแต่ติดตั้งตัวนี้ โปรแกรมแพทมัน เออส่วน test point มันเนาะ ง่ายๆพิมพ์ใน นี่ก็ได้ อี ดี แอล เนาะ vivo vivo ศูนย์หกเนาะประมาณนี้ เขาก็จะมีบอกจุดมันเนาะ นี่อันนี้คือ test point ของมันนะ จิ้มสองจุดนี้แล้วก็ปิดเครื่องก่อนถอดแบตออกก่อนก็ได้แล้วก็เชื่อมแบตใหม่แต่ว่าปิดเครื่องแล้วก็กดสองจุดนี้ค้างไว้ตามที่ในวงเขานี่แล้วก็ เชื่อมสายกับคอมเสียบสายกับคอมพิวเตอร์เนาะมันจะขึ้นมาพอร์ต มันจะขึ้นมาพอร์ตอ่าแบบนี้คือกับลูกค้านี่ ว่าแป๊บนึง ตั้งโปรแกรมก่อน มันก็จะขึ้นพอร์ตแบบนี้เนาะ Qualcomm คิว ดี Loader เก้าศูนย์ศูนย์แปดเนาะส่วนพอร์ตนั้นอันนี้มันเป็นคอมสี่หลายคนอาจจะคือเป็นคอมมียังกับสุดสุดสุดแล้วสั่งมันเนาะมันขึ้นกับคอมแต่ละคน แต่ว่าขอแต่มันขึ้นเก้าศูนย์ศูนย์แปดบ่มี error โอเค โอเคหลังจากติดตั้งโปรแกรมแล้ว F แม่งหายากสิบหาย เดินลงมาหา นี่นี่นี่ตัวนี้ โอเค ถ้าว่ามันเปิดโปรแกรมขึ้นมาประมาณนี้ถ้าว่าเราเชื่อมโหมด เก้าศูนย์ศูนย์แปด ที่เขาบอกในนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาโหมด เก้าศูนย์ศูนย์แปด ในหน้าจอคอมเรานะบ่ ให้เรามาเลือกเข้าไปคำว่า Flash Build เนาะ Flash Build เลือก Browse Desktop ไฟล์เลือกไฟล์ตัวนี้เนาะคลิกเปิด เปิดตัวนี้มาแล้วสำเร็จแล้วเนาะ มันเข้ามาในนี้สำเร็จแล้ว มาคลิกไปที่ Tool เลือกไปที่ Partition Manager คลิกโอเค รอแป๊บหนึ่ง แล้วมันเด้งขึ้นหน้านี่ขึ้นมาเนาะเลื่อนท่านผู้ชมเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาสุดเลยเนาะมันจะมีคำว่า user data คลิกไปที่ user data คลิกขวาเลือก ตัวนี้เนาะ ตัวทาง manager partition data เด้งมาในนี้เลือก erase เนาะหรือว่า clear หรือว่าลบลบลบอ่า password มันนะลบรหัสลบมันอยู่ในข้อมูลตัวนี้เนาะล้างเครื่องออกง่ายๆไป คลิกตัวนี้แล้วคลิก yes สังเกตได้นี่คำสั่งถ้าว่ามันโดนมันก็จะขึ้นคำสั่งบอก เลยมันขึ้นว่า finish erase data บอกโอเค เปิดเครื่องได้เลยกดเปิดเครื่องได้เลยถอดสายออกเปิดเครื่อง นี่สำเร็จแล้วครับปิดออก อันนี้มันรองรับหลายรุ่นนะมันรองรับหลายรุ่นเนาะมันบ่แม่นได้แต่ vivo วาย สิบเอ็ด นี่มันมี วาย เก้าห้า Y อย่างหลายๆหลายๆรุ่นลองไปศึกษาเบิ่งเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเขียนรายละเอียดบอก แต่ว่าเครื่องที่เขามาปนเนี่ยก็คือเขายกตัวอย่างเป็น vivo วาย สิบเอ็ด หนึ่งเก้าศูนย์หกนะ